สวัสดีครับแฟนคลับ เอฟ ซี ช่องปลาปิรันย่า ชาแนล ครับผม คลิปนี้ผมก็สิพามาเบิ่งที่ที่เฮาซื้อใหม่เนาะครับเนาะ มองหันนะครับ เป็นป่ามันนะครับ ตัวนี้ก็เป็นแปลงติดป่ามันนะครับ ติดกันเลย ความยาวความกว้างก็น่าจะซ้ำกันเนาะ กับประมาณสามไร่นะครับ ก็จะเป็นป่าไม้น้อยอย่างที่ละครับนี่ครับไม้น้อยมีต้นไม้ใหญ่แน่ แต่ว่าตอนนี้ เฮาก็ได้ทยอยขายไม้ กับบอนทยอยแหละครับขายแล้วแล้วแต่ว่าเพิ่นกำลังทยอยมาตัดนะครับเพราะว่าเพิ่นเดี๋ยวเอาไปเฮ็ดทาน นะครับนี่ ก็มีหมองโล่งหมองหยังแน่นะครับป่าหกๆก็สิฮอด พุละ ขึ้นไปเทิงๆ ถนน ป่าทางเขาป่ามันพุละ นี่นะครับ เฮาก็ได้ซื้อไว้แล้ว ปีหน้า ก็ว่าโครงการก็สิว่า ถอนมันแล้วก็ ถ้ามันได้ราคาดีก็สิเอาเงิน มาจ้างรถนะครับมาเบิกรถแมคโคร เพื่อก็จะได้ปลูกมัน เพราะว่าเราลงทุนซื้อที่ไปแล้วเราก็ต้อง ทำกินเนาะครับเนาะ สั่งผลกำไรคืนมานะครับเดี๋ยวผมสิพาพี่พาน้องย่างเบิ่งนะครับนี่แหละ กับป้าไม่เล็กไม่น้อย ย่างมาถือกินเห็ดไข่เพิ่นผู้หนึงวะ แต่ว่าหมองนี้มันเป็นป่าเห็ดแล้วเก่าแม่นบ่
ป่าเห็ดล่ะเนาะจ้า บ่เก่าล่ะตอนนี้คนก็หา
เออตอนนี้ก็คนก็หามีห้อยมาขุดอีหยังกิน หากินอยู่ได้นี่ นี่ครับ ก็เป็นทาง ทางนี่ก็น่าที่เป็นพวกคน มาตัดไม้ล่ะ เฮ็ดไปถ้าเข็นไม้เข็นหยังเพิ่นก็เริ่มตัดไปแน่แล้วครับ ว่าหม่องนี้เป็นตะ ปลูกเปนอนตั้งแคมป์เฮ็ดคิดดีเด้ มาเห็นดอกเนี่ย แต่เก่ามันสิอยู่น้ำโพนบ่
อ๋อ บ่บ่มันก็อยู่นำอยู่ตรงนั้นล่ะแต่ว่าตุกถือกินมันไง
ป่าเห็ด นี่ครับต้นไม้ต้นไร ดอกเข็มปลาป่ะ
ดอกเข็มป่ากำลังงามงามอยู่ในกล่องนี่บ่ค่อยสดส่ำเห็นจริงๆจริงๆนี่แบบงาม
เออ อธิบายสู่พี่สู่น้องเขาฟัง
สีสดเลย
นี่เห็นไหมครับนี่ เพิ่นก็เริ่มมาตัดแล้ว นะครับ ตัดเอาไม้น้อยซะก่อนไม้ใหญ่มันเอาลงบ่อนได้เพราะว่าหานไปถือเป็น
ถึงมัน
ต้นมันต้นหยังนะครับ นี่ ออกออกไปนี่นะครับนี่ก็ทะลุออกไปก็จะเป็นป่ามันบ่ไกลได้ครับนี่มันนั่ง คึมซื่อๆต้นไม้มันบัง พูดอะโอ้ดอกเข็มปลางามครับ นี่แหละครับพี่น้องแต่ลงทุนซื้อที่ไว้เนาะครับเนาะ ก็เบิดหลายบาทอยู่ นะครับก็มาลงทุนมั่งปลานั่นอีกปลาที่เขาปลูกมัน จ้างคนปลูกมันมาอีกนะครับ แล้วก็มาซื้อหมองนี้อีก ผมก็เลยว่าเขาซื้อแล้วเขาก็ต้องทำประโยชน์ เพราะว่า เขาใส่เงินก่อนซื้อไปเนาะครับเนาะก็อาจสิเบิดหลาย แต่ว่าก็ ดีใจครับได้ที่มาเป็นของเจ้าของไว้ เดี๋ยวได้อย่าเพิ่งมา ปล่อยยางมา ที่พ่นตัวนี้ถ้าตอนรถมากๆก็ต้องให้เขาสะให้เลยนี่
แม่นมันเป็นโพนใหญ่
เออ เอาค่อยรอต้นใหม่มานะ ปล่อยยางออกมา ผู้ใดมาปอกเผาอยู่
จาก
นี่ครับ นี่ฝากต้นไม้ลงไปนี่ก็เป็นปลามันเหรอเด้ เดี๋ยวผมสิพาออกมาหนทางยางไปบนปลามันเอาทายมาเรื่อยๆเด้อ ทายสู่พี่สู่น้องโอ้โหดอกเข็มไหมงามครับ
งามงามเลยดอกเข็ม ดอกเข็มป่าค่ะ
ดอกเข็มปลานี่จะพักเม็กอะ นี่ เดี๋ยวหานั่นจะเข้ามาแรงจังมาล้อมไปใส่กระถางเลย มันเป็นพักอยู่ อันนี้ก็สิเป็นร่องน้ำ
ทาง
ถ้าเจ้าขุด กันเขตระหว่างเขตทำกิน เขตที่มีอยู่ของนะครับ ครับ อันสวนปลาดงบะไฟ ก็เป็นถนน มาได้ปะ
ได้ได้
ปล่อยลง
<laughs> กล้องอาจจะสั่นเล็กเล็กหน่อยเด้อค่ะ โอ้
ไปไป นี่ก็เป็นถนนครับ อันนี้ถ่ายลงไหม พี่ให้น้องเบิ้ง แฟนคลับ เอฟ ซี ผู้เพิ่นติดตามเฮา นี่ครับมันนี่เป็นสอง สองแปลงต่อกันนี่แหละ นี่บ้านนี่ก็เป็นไฮมันเฮาบ้านครับ เป็นไฮมันเฮา นี่แหละครับ เอากับสีมั่ง มั่งแปลงต่อกันนี่แหละครับกับปลามัน มันก็สิหอดประมาณเฟื่อยที่ควรนี่แหละ ตกใหม่ฮะ มันมีเขตอยู่ มั่งต่อกันเขาก็สิปลูกมันเป็นสองแปลงเลยครับบัด โอ้ หมองนี้คือบริตัดด้วยกัน ก็นี่แหละครับ <coughs> มันสี่เดือนกับอีกสิบเอ็ดมื้อ เอา เบิ่งแล้วก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องปลาปิรันย่า ชาแนล เนี่ยนะครับเด้อฝากช่องน้อยๆไว้อีกช่องนึงนะครับ ก็ขอบคุณหลายๆที่ผู้เขามาเบิ่งแล้วกดติดตามให้แล้วครับ เอาคลิปนี้ก็ไว้ซ้ำนี้สักก่อนครับพี่น้องคลิปหน้าพอกันไหม ขอบคุณและสวัสดีครับอย่าลืมกดติดตามให้ในเด้อครับเด้อ